สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมาคมมวยไทยนานาชาติแฉ กุนขแมร์มีคนไทยที่มีชื่อเสียงในวงการมวยไทยให้การหนุนหลัง 9 กุมภาพันธ์ 2566 ดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณ ประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ IFMA และนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เป็นประธานในงานแถลงข่าวมวยไทย and the Olympic Movement Protecting the Heritage of มวยไทย แสดงจุดยืนทางบทบาทของ IFMA ต่อการจัดกุนขแมร์ของกัมพูชาในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 พร้อมยืนยันไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของสองชาติ ชาลิสา ไทยแนน ผู้อำนวยการทั่วไปของ IFMA หรือสหพันธ์มวยไทยนานาชาติชี้แจงว่าการที่ IFMA ไม่อนุญาตให้ชาติอื่นๆเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม องค์กรไม่มีปัญหากับกุนขแมร์แต่มีปัญหากับการทำงานของวัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาที่ก่อตั้งกุนขแมร์แบบผิดขั้นตอนไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ออกหมายชัดเจนแต่ดันลักลอบคู่มือมวยไทยมาดัดแปลงดังนั้น จึงต้องการให้นายวัดจำเริญไปแก้ไขให้ถูกต้องสำหรับกุนขแมร์ขาดคุณสมบัติดังนี้ 1. ไม่ได้รับการรับรองจากองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของโลกหรือ WADA 2. มีสหพันธ์แห่งชาติที่รองรับไม่ถึง 2-3 สหพันธ์ 3. ไม่เคยจัดการแข่งขันระดับโลกนอกจากกัมพูชานอกจากนี้สมาพันธ์มวยไทยนานาชาติ ยังเปิดเผยอีกว่านายวัดจำเริญมีคนหนุนหลังเป็นคนไทยหนึ่งในนั้นก็คือพลโทอัครชัยจันทละโตสะ จากสหพันธ์มวยไทยโลกจาก WMF และชินวุฒิสิริสัมพันธ์นายกสมาคมครูมวยไทยและเป็นผู้บุกเบิกมวยไทยให้เป็นที่แพร่หลายในประเทศอังกฤษ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าที่แท้ไทยด้วยกันคอยแทงข้างหลังกันเองแล้วบ้านเมืองจะเจริญได้อย่างไรเล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดระวังโดนแทงข้างหลังคนบางจำพวกมันคบไม่ได้นะหน้าไหว้หลังหลอกคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปกันใหญ่แล้วระวังมือที่3นะครับมวยไทยเราน่ะดีอยู่แล้วครับไม่ต้องไปให้ค่ากับอะไรทั้งสิ้นปล่อยไปเลย คนน่ะทั้งโลกเขายอมรับแต่มวยไทยอย่างอื่นน่ะต้องเก่งกว่ามวยไทยนะเขาถึงจะยอมรับน่ะพอเถอะเสียเวลาคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใครไปหนุนหลังอยากรู้จังนี่แหละ ไส้ศึกของไทยเราไปหนุนหลังให้กับมันพูดมาได้คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆสินะ หมดยุคหนึ่งอีกยุคหนึ่งก็โผล่มาเปิดประตูให้ข้าศึกเข้ามาตีเมืองขายชาติขายข้อมูลเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดสหพันธ์มวยไทยยืนยัน6ชาติไม่ส่งแข่งกุนขแมร์ในซีเกม เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook MGR Sport มีเนื้อความดังนี้ครับถ้าชาติไหนเข้าร่วมโดนแบนแน่ 1-2 ปีดร.ศักดิ์ชัย ทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ IFMA และนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ เป็นประธานในงานแถลงข่าวมวยไทย and the Olympic Movement Protecting the Heritage of มวยไทยแสดงจุดยืนบทบาทของ IFMA ต่อการจัดกุนขแมร์ของกัมพูชาในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 โดยมีนายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยและหม่อมราชวงศ์สเตฟาน ฟ็อกเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ IFMA รวมทั้งตัวแทนจากกระทรวงวัฒนธรรมร่วมให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนณโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพห้องศาลาไทยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ดร.ศักดิ์ชัย ทัพสุวรรณกล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่สมาคมกีฬามวยไทย และมวยอาชีพแถลงชี้แจงทำความเข้าใจถึงกรณีการจัดกุนขแมร์ของกัมพูชาในกีฬาซีเกมครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ไม่มีมวยไทยจัดการชิงชัยด้วยเพราะเจ้าภาพนั้น เลือกชนิดกีฬาเข้ามาแต่เราน่ะก็ยกย่องชื่นชมและเคารพกุนขแมร์ที่เป็นกีฬาประจำชาติของกัมพูชาพร้อมให้ความร่วมมือแต่ครั้งนี้ไม่สามารถส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ได้ตามกฎระเบียบของ IFMA และไทยนั้นเราก็ไม่มีสมาคมกีฬากุนขแมร์ซึ่งเรื่องนี้ได้พูดคุยกับทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่เห็นด้วยในหลักการ ดร.ศักดิ์ชัยกล่าวอีกว่า ไทยเรานั้นไม่สามารถส่งนักกีฬาไปแข่งขันกุนขแมร์ ได้เพราะไม่ใช่มวยไทยถ้าหากส่งไปน่ะก็ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบของ IFMA ซึ่งเป็นองค์กรที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC และองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของโลกหรือ WADA ส่วนท่าทีของชาติต่างๆในอาเซียน อิฟมาได้แจ้ง 11 ชาติอาเซียนไปแล้วว่าไม่ให้นักกีฬาเข้าร่วมซึ่ง 2 ชาติที่ไม่มีสมาคมกีฬามวยไทยคือบรูไนและติมอร์เลสเตขณะที่อีก 3 ชาติ ไม่เป็นสมาชิกของอิฟมาก็คือพม่าลาวกัมพูชาส่วนอีก 6 ชาติเป็นสมาชิกอิฟมาก็คือสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามและไทยหากชาติต่างๆที่เข้าร่วมจะมีบทลงโทษอย่างไรนั้นตามกฎของอิฟมาระบุไว้ว่าจะไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันรายการใกล้ที่สุดก็คือ Asian Indoor และ Martial Art Game ที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพในปีนี้รวมทั้งรายการในอีก 1-2 ปีข้างหน้าอย่างไรก็ตามตามระเบียบของซีเกมในแต่ละชนิดกีฬานั้นที่จะจัดจะต้องมี 4 ชาติเข้าร่วมและจะต้องแจ้งมนตรีซีเกมให้ทราบล่วงหน้า 12 เดือนแต่กรณีของกุนขแมร์เพิ่งแจ้งเมื่อ 1-2 เดือนที่แล้วซึ่งยังไม่ทราบว่ากุนขแมร์จะมีชาติเข้าร่วมตามระเบียบซีเกมหรือไม่ทั้งนี้การที่ไทยนั้นไม่ส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งกุนขแมร์ในครั้งนี้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา เรานั้นยินดีสนับสนุนเราเข้าใจเรายกย่องชื่นชมและเคารพกุนขแมร์ที่เป็นศิลปะประจำชาติถ้าในอนาคตเรามีสมาคมกีฬากุนขแมร์ก็อาจจะส่งเข้าไปร่วมต่อไป ประธานอิฟมายังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับกรณีที่มอริซิโอ สุไรมานประธานสภามวยโลกหรือ WBC เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและระบุไปว่า มีองค์กรคอยห้าม WBC มวยไทยส่งเสริมมวยไทยในต่างประเทศนั้นยืนยันว่าไม่ใช่อิฟมาแต่เป็นเรื่องของกฎหมายของแต่ละประเทศที่มีระเบียบในการจัดมวยไทย ในประเทศนั้นๆอิฟมาไม่มีสิทธิ์ห้ามสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สร้างความสับสน และวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเราจะเข้าไปเรียนชี้แจงกับท่านนายกว่าสิ่งดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook MGR Sport ได้โพสต์ข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับตามใจเขมรก็แข่งกันเองสิงคโปร์บรูไนถอนแข่ง e-sport ซีเกม มหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพยังคงมีการปรับเพิ่มลดชนิดกีฬารวมถึงจำนวนเหรียญทองของการแข่งขันตามใจชาติเจ้าภาพจนชาติอื่นๆนั้นออกมาโอดครวญถึงการเตรียมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน โดยซีเกมที่ประเทศกัมพูชามีการชิงชัยถึง 608 เหรียญทองใน 49 ชนิดกีฬาซึ่งมากกว่าซีเกม 2019 ที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ 530 เหรียญทองใน 56 ชนิดกีฬา และมากกว่าซีเกมครั้งก่อนที่เวียดนามชิงชัย 526 เหรียญทองใน 40 ชนิดกีฬา ขณะที่ล่าสุดมีการเปิดเผยจากสื่อสิงคโปร์ว่านักกีฬาอีสปอร์ตตัวแทนจากประเทศสิงคโปร์และบรูไนได้ถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาจากการเลือกตัวเกมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าภาพกัมพูชามีการตัดเกม ROV และ FIFA Online จากซีเกมครั้งล่าสุดออก พร้อมกับนำเกม Valorant มาใส่แทน ด้วยเหตุผลที่ว่าเกมดังกล่าวนั้นเป็นที่นิยมในประเทศกัมพูชา และการตัด ROV ออกจากซีเกมถือเป็นครั้งแรกของซีเกมอีกด้วย ทั้งนี้สิงคโปร์และบรูไนยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาแข่งเกมตามที่เจ้าภาพบรรจุ เนื่องจากไม่มีนักกีฬาที่มีความชำนาญ ขณะที่ชาติอย่างฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียเองก็อยู่ระหว่างการหานักกีฬาไปร่วมแข่งขัน ทว่าการถอนตัวของสิงคโปร์อาจจะส่งผลกระทบต่อการแข่งขัน เนื่องจากแต่ละอีเวนต์กีฬานั้นต้องมีชาติสมาชิกส่งนักกีฬาเข้าร่วมถึง 4 ชาติ จึงจะแข่งขันได้ ส่วนเวลานี้ยังไม่แน่นอนว่ามีชาติใดบ้างที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วม ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ามั่นหน้าจะจัดซีเกม ดูทรงน่ะให้จัดงานกีฬาอบต.ยังต้องคิดแล้วคิดอีกเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคงเป็นการจัดครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเขมรค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีนะไม่เอาเกมมาริโอกับเกมงูมาแทนอ่ะ อันนี้คือผลักดันกีฬาสู่สากลหรือผลักดันลงคลองกันแน่ แฮชแท็กเปลี่ยนชื่อครั้งนี้จากซีเกมเป็นเขมรเกมเถอะเพราะสุดท้ายน่ะจะเหลือแค่ชาติเดียวในรายการนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นเจ้าภาพที่น่าสมเพชที่สุดตั้งแต่เคยมีมายอมรับเถอะความสามารถนักกีฬาบ้านคุณน่ะไม่ถึงจะเป็นเจ้าภาพซีเกมหรอก อย่าไร้สปิริตจนชาติอื่นมองคุณเป็นตัวตลกเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านอกจากกีฬาที่ไม่พัฒนาความคิดก็ยังไม่พัฒนาเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าซีเกมคราวนี้ปล่อยให้กลุ่มมหาอำนาจเผด็จการเขมรลาวพม่าเขาแข่งกันเถิด ส่วนประเทศที่เหลือน่ะหันไปแข่งที่สนามสากลที่โลกให้การยอมรับดีกว่า มีทั้งศักดิ์ศรีและมีเกียรติประดับคุณภาพนักกีฬา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ